ขอหน่อยเพื่อนรักมาไหมนะครับอย่าเลยเพื่อนเรียบร้อยหมดทุกคนแตกมันแจกบ้างนะถ้าเกิดว่านะโอ้โหดอกนี้ครับรู้เรื่องครับ ดอกเดียว สองพัน บาทนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยขวัญใจสล็อตทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ฟักทองคนเดิมนะผมเพิ่มเติมมือเกมกัปตันเบลตี้แห่งค่าย พี จี นะผมค่าหัวของกัปตันนะผมลุยฮะวันนี้นะพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะแตกหนักหลักหมื่นหรือเปล่านะจากกำไรหรือขาดทุนนะครับผมขออนุญาตเดินเบา bet สิบก่อนแล้วกันครับ นะหมุน auto สิบทีล้างหน้าเสือนะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมมาอัดคลิปบอกแนวทางการเล่นให้นะครับว่าวันนี้เนี่ยนะมีเกมอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับ เกมไหนที่มันแตกมันแจกบ้างนะครับถ้าเกิดว่านะโอ้โหดอกนี้ครับรู้เรื่องครับ ดอกเดียว สองพัน บาทนะครับ bet สิบ ทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะวันนี้ ลายโคตรสวย นะครับเวลาเกมแตกเกมจ่ายนะพี่อย่าลืมไปลองเล่นตามนะครับผมแนวทางการเล่นเนี่ยลิงก์สมัครปักหมุดไว้แล้วใต้คอมเมนต์ครับ นะไปลองสมัครกันได้เลยครับพี่ชายนะครับเออมาก่อน สองพันหนึ่ง บาทนะครับ มาขออนุญาตแล้วกันนะนะครับลายมาดีแบบนี้อออินให้ดูเลยครับ bet สามสิบครับหมุน auto สามสิบที นะ step ผมนะผมจะไม่กดหมุนเองเลยนะครับจะกดหมุน auto เท่านั้นเพราะการหมุน auto เนี่ยมันเหมือนเป็นการ bug เอ ไอ นะครับถ้าเกิดว่า scatter ไม่หล่นนะครับคือแตกนอกเนี่ยอย่างเมื่อกี้นะครับตัวแพงแม่งแตกหนักนะครับจากที่ผมลองเล่นมานะนะครับอันนี้เป็นนะครับ trick ของแต่ละคนนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอา step ผมไปเล่นแล้วแตกนะนะฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คอมเมนต์ว่าไปแตกเกมอะไรมาบ้างนะผมจะได้ไปเล่นตามนะครับเออ นะครับมาไหมเพื่อน bet สามสิบทุนมาแค่ หนึ่งพัน เสียดายจัดเลยนะเมื่อกี้ นะครับทุน หนึ่งพัน นะครับจะแตกหมื่นหรือเปล่านะครับจะขาดทุนหรือกำไรนะครับฝากติดตามท้ายคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เออสวยครับตัวแพงมาหน่อย รู้เรื่องครับคูณห้าไหมคูณห้าครับ เกมนี้เนี่ยเน้นให้มันคูณหนักๆเห็นปะนี่ครับดอกนี้มาพันหนึ่ง นะมาก่อนพันครับ นะครับรางวัลก้อนตอนรอบที่สอง bet สามสิบนะครับทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะครับชั่วโมงนี้นะสองนาทีทำตังค์แน่นอนนะครับใครไม่เคยเล่นหรือไม่เคยมี user เนี่ยกดสมัครได้เลยนะครับลิงก์ปักหมุดให้แล้วใต้คอมเมนต์นะครับขออนุญาตดันต่อหน่อยครับ bet สามสิบครับสวยครับคูณไหมเพื่อนต่อเนื่องไหมรู้เรื่องครับโอ้โหนะครับชั่วโมงนี้ นะครับใครที่ดูอยู่แล้วไม่เล่นตามนะนะครับบอกได้เลยว่านะครับพลาดนะครับ ต้องตามให้ไวนะพี่การตี user ใหม่แตกจริงแน่นอนนะครับของเราเนี่ยเล่นได้จ่ายจริงนะครับไม่มีปิดหนีแน่นอนนะครับประวัติเสียไม่มีครับ ไปครับ bet สามสิบนะพยายามอย่าอยู่ bet เดิมซ้ำๆนะพยายามปรับ bet ขึ้นลงนะครับกะเอานะครับว่าจังหวะไหนเกมมันมานะครับก็ปรับ bet ขึ้นได้เลยนะครับถ้าเกมไม่มาก็ปรับ bet ลงนะครับอยู่ bet เดิมซ้ำๆเนี่ยยังไงก็หมดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาไหมเพื่อน scatter สามตัว นับนกฟินิกซ์สามตัวเกมนี้ ขอหน่อยเพื่อนรักมาไหม นะครับอย่าเลยเพื่อน เรียบร้อยว่ะทุกคน นะไม่มานะ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับทุนเรามาแค่ หนึ่งพัน นะครับวันนี้กำไรอยู่ที่ ห้าพันหกสิบห้า บาทผมต้องขอตัวไปถอนเงินก่อนละกันนะไว้เจอผมใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผม